เธอเธอเธอเรียนสาขาอะไรหรอ
อ๋อ สวัสดีจ้า เราเรียนสาขาวิศวกรรมอุตสาหการ การผลิต และกระบวนการเคมีและสิ่งแวดล้อมจ้า
โห ชื่อสาขาเธอยาวจังเลย
อ๋อ ใช่จ้า สาขาเรามีเรียน สาม หลักสูตร หนึ่ง สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ สอง สาขาวิศวกรรมการผลิต และ สาม สาขาวิศวกรรมกระบวนการเคมีและสิ่งแวดล้อมจ้า
เอ๊ะแล้วแต่ละหลักสูตรเนี่ยเขาเรียนอะไรบ้างหรอ
ให้เราพาไปดูเลยจะดีกว่านะ ไปกันเลย หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ เรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยกิต จบออกไปแล้วทำงานเกี่ยวกับวิศวกรโรงงาน วิศวกรควบคุมคุณภาพ วิศวกรระบบ หรือประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องได้อีกด้วยนะ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมการผลิต เรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า หน่วยกิต จบออกไปแล้วทำงานเกี่ยวกับวิศวกรการผลิต วิศวกรควบคุมกระบวนการผลิต หรือประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องได้อีกด้วยนะ
หลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมกระบวนการเคมีและสิ่งแวดล้อม เรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หน่วยกิต จบออกมาแล้วก็จะเป็นวิศวกรออกแบบและควบคุมการผลิตในอุตสาหกรรมเคมี นักการตลาดด้านอุตสาหกรรมเคมีหรือสิ่งแวดล้อม สาขานี้รับวุฒิ ม หก ปวช ปวส ภาคปกติจะเรียน สี่ ปี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ค่าเทอม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามารถกู้กยศได้ ถ้าเรียนดี มีทุนสนับสนุนการศึกษาอีกมากมายเลยนะ ส่วนภาคพิเศษ เรียนวันเสาร์อาทิตย์ ค่าเทอม สองหมื่น บาท และยังสามารถผ่อนจ่ายได้ สาม งวดเลยนะ
เป็นยังไงบ้างสาขาของเราน่าเรียนไหม
โห น่าเรียนสุดๆไปเลยอะว่าแต่เราต้องสมัครเรียนยังไงหรอ
ไม่ยากเลย แค่สมัครตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้ตอนนี้เลยค่ะ